คณะมิตรประสานการละคร ภูมิใจนำเสนอละครวิทยุเพื่อสืบสานตำนานและสนับสนุนการท่องเที่ยวของไทย เรื่อง เจ้าแม่สร้อยดอกหมาก จากบทละครวิทยุของวรการ เจ้าแม่สร้อยดอกหมาก เป็นศาลเจ้าที่ประดิษฐานอยู่ข้างพระอุโบสถวัดพนัญเชิง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นที่สักการะบูชาของประชาชนชาวไทยจีนทั่วไป และมีประวัติความเป็นมาในเชิงตำนานที่น่าสนใจ โดยเฉพาะเรื่องราวความรักของกษัตริย์หนุ่มแห่งอโยธยา นามว่าเจ้าชายสายน้ำผึ้ง กับราชธิดาบุญธรรมของพระเจ้ากรุงจีน นามเจ้าหญิงสร้อยดอกหมาก ขอเชิญพบกับเรื่องราวอันสนุกสนานน่าประทับใจ จากการแสดงของชาวคณะมิตรประสานการละคร ได้ณบัดนี้
ฮ่องเต้เสด็จ
ขอจงทรงพระเจริญหมื่นหมื่นปีพระเจ้าค่ะ
เอาล่ะทุกคนตามสบายนะ ข้ามาเที่ยวครั้งนี้นะถือว่าเป็นการภายใน ไม่อยากให้อึกกระทึกเออกระเรอกันเกินไป เราซื้อ
พระเจ้าค่ะ
นี่เราเดินทางกันมาถึงไหนแล้วเนี่ย
ขอเดชะฝ่าบาทเสด็จลงใต้เรื่อยมาจนใกล้จะถึงเขตแดนที่เรียกว่าแคว้นสุวรรณภูมิแล้วพระเจ้าค่ะ
มิน่าเหล่าพืชพันธุ์ต่างๆถึงดูแปลกตาไป ต้นสูงๆที่คล้ายมะพร้าวแต่ดูเล็กเรียวกว่านั่นคือต้นอะไรหรือท่านเหล่าซือ
นั่นคือต้นหมากพระเจ้าข้าองค์ฮองเฮา ชาวสุวรรณภูมิจะเอาผลหมากผสมกับใบพลูและปูนแดงมาเคี้ยว ทำให้ฟันเป็นสีแดงหรือดำถือว่างดงามดีพระเจ้าค่ะ
เอ๊ะ เด็กทารกที่ไหนมาร้องเสียงดังแถวนี้
มีแต่ข้าเด็กติดอยู่กับจันหมากต้นนั้นพระเจ้าค่ะ
ใครนะเอาลูกมาทิ้งไว้อย่างนี้ทหาร ไปเอามาให้ข้าดูทีสิ
พระเจ้าค่ะ
เด็กคนนี้ร้องเมื่อเรามาถึงพอดี บางทีอาจจะมีบุพเพร่วมกันก็ได้ ทหารได้ตะกร้าที่ใส่เด็กมาแล้ว
เป็นเด็กผู้หญิงหน้าตาน่ารักน่าชังดีพระเจ้าค่ะ
มองดูเราตาแป๋วหยุดร้องไห้แล้วเพคะเสด็จพี่จะทรงทำประการใดดีเพคะ
เลี้ยงไว้เป็นธิดาบุญธรรมของเราก็แล้วกันนะน้องหญิง เนื่องจากพ่อพบเจ้าที่ข้างจันหมาก จึงขอตั้งชื่อให้เจ้าว่า เจ้าหญิงสร้อยดอกหมากก็แล้วกัน
เจ้าหญิงสร้อยดอกหมากจงทรงพระเจริญ
โอ้ยเดินมาตั้งแต่เช้าจนบ่ายแล้วนะพี่สายทำไมยังหาใครจ้างให้เราสองคนทำงานไม่ได้สักที
งานสมัยนี้มันหาไม่ได้ง่ายๆนี่ว่า เฮ้ยเอ็งอย่าบ่นไปเลยนะไอ้เอี้ยงเอ้ย
ให้ปากไอเอี้ยงหยุดบ่นน่ะได้หรอพี่สายแต่ถ้าให้ท้องหยุดร้องจอกจอกมันคงไม่ยอมเชื่อฟังสักเท่าไหร่หรอพี่
อืม
ไม่ได้กินข้าวกินปลามาตั้งแต่เช้ายันเที่ยงนี่นา นอนเอาแรงใต้ต้นยางดีกว่า
ก็ดีเหมือนกันไว้ข้าชักจะเมื่อยขาเหมือนกัน เฮ้ย เอ๊ะ เสียงอะไรดังหึ่งหึ่ง
เสียงผึ้งนะสิพี่ผึ้งหลวงรังเบอร์เชียวอะอยู่บนหัวของเรานี่ไง นี่ถ้าเราปีนขึ้นไปตีเอาน้ำผึ้งมากินคงสบายไปหลายมื้อเชียวอะพี่น้ำผึ้งเนี่ยเขาเรียกว่าบำรุงกำลังดีด้วยอะพี่
อืม ข้าฟังไงไม่ค่อยรู้เรื่องเลยเว้ย เออเอาวะพอจะรู้แล้ว ต้นยางทั้งสูงทั้งลื่น ขืนปีนขึ้นไปก็มีหวังตกมาตายเปล่าๆแล้วพวกผึ้งเขาอยู่ของเขาดีๆอืมนอกเสียจากว่า พี่ผึ้งจะเมตตาข้าไอ้สาย ที่กำลังหิวกระหายคนนี้
เอ้ยอะไรกันวะนี่พอพี่สายพูดแล้วอ้าปากงอใต้ผึ้งเท่านั้นน่ะน้ำผึ้งก็หงายหลังเข้าปากพี่สายทันทีนั่นมีชาวบ้านมาดูกันใหญ่เลยนะพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดิสงสัยไอ้นี่จะมีบุญว่ะ ผึ้งหลวงถึงไม่ห่วงน้ำผึ้งแถมยังรินเข้าปากให้ ไอ้เอี้ยงไอ้เอี้ยงเพื่อนของเองคนชื่อชื่ออะไรวะ
ลูกพี่ข้าชื่อสาย
เฮ้ยต่อไปนี้เราน่าจะเรียกมันว่าไอ้สายน้ำผึ้งดีกว่าเว้ยเฮ้ย
เออฟังเข้าท่าดีนี่พี่สายพี่สายน้ำผึ้ง
โอ้โหสายน้ำผึ้งเลย
เออเออใช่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 
ดีจัง พี่สายน้ำผึ้งจ๋า
ข้าไม่ใช่พระเอกลิเกนะ เอ็งเรียกข้าสั้นๆอย่างเดิมดีกว่า
เรียกสั้นๆก็ได้จ้ะพี่สาย
อืม
แต่จำไว้นะพี่ว่าพี่มีชื่อยาวๆที่ไพเราะเพราะพิงว่าสายน้ำผึ้งเอานะจ๊ะ
ข้าจะชื่ออะไรไม่สำคัญหรอกไอ้เอี้ยง เพราะข้าก็ยังเป็นคนเดิมอยู่อย่างเงี้ย หรือต่อให้วันข้างหน้าข้าเกิดได้ดีขึ้นมาข้าก็ยังเป็นไอ้สายคนเก่าหรอวะ
อ๋ออย่างนี้เองที่เขาเรียกว่าคนไม่ยืมตัววัวไม่ยืมตีนใช่ไหมจ๊ะพี่สายว่าแต่เอ๊ะเรากำลังจะเดินไปไหนกันนะเนี่ย
เข้าเมืองอยุธยานะสิวะ อยู่นอกเมืองมันหาอะไรทำลำบากนะ ลองเข้าไปเสี่ยงโชคในเมืองกับเขาบ้างดีกว่า หากโชคเข้าข้างเองกับข้า เราอาจจะลืมตาอ้าปากกันก็ได้เว้ย
เออพี่สายน่ะอ้าปากทีไรอ่ะก็มีน้ำผึ้งไหลเข้าปากจนอิ่มหนำโอ้ยแต่ไอเอี้ยงอ่ะอ้าจนปากแห้งแล้วก็ได้กินลมจนพุงกางทุกที เออแต่เข้าเมืองก็ดีนะพี่พี่ใส่น้ำผึ้งเดินหน้าช้างเท้าหลังอย่างข้าก็พร้อมที่จะเดินตามไปทุกทีเอ้าพี่เดินไปเลยพี่
เออ
ฮ่องเต้เสด็จ
ถวายบังคมเพคะเสด็จพ่อ
เอาละลุกขึ้นได้แล้วสร้อยดอกหมากลูกพ่อ
ขอพระทัยเพคะ วันนี้เสด็จแม่ไม่ได้เสด็จมาด้วยเหรอเพคะ
อืมเห็นเขาบ่นว่าไม่ค่อยสบายเท่าไหร่
ลูกอกตัญญูไม่ได้ไปถวายการดูแลเสด็จแม่ สมควรตำหนิจริงๆ
ไม่ต้องกังวลใจ แม่เขาไม่ได้เป็นอะไรมากหรอก ตำหนักของเจ้าดูสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยดีจริงๆนะสร้อยดอกหมาก พืชพันธุ์ก็หลากสีสวยสดคละเข้ากันไป ทั้งๆที่ไม่ได้มีข้าทาสรับใช้หรือนางกำนัลคอยดูแลตกแต่งสวนสักเท่าไหร่
ลูกมีโบตันกับติงตังสองคนก็พอใจแล้วเพคะ นั่นไงกำลังเข้ามารินน้ำชาถวายเพคะ
เชิญเสวยพสุธารสชาเพคะ
เจ้าก็คือโบตันสินะ ส่วนเจ้า
หม่อมฉันติงตังเพคะ
อืมสองคนนี่อายุเท่าไหร่แล้วล่ะ
โบตันสิบหกส่วนติงตังสิบห้าเพคะ
เออ อ่อนกว่าลูกพ่อคนละปีสองปีนะ เสียดายที่พ่อไม่รู้วันเกิดของเจ้า แต่ก็เดาว่าเจ้าน่าจะมีอายุสักสิบเจ็ดปีในปีนี้นะ
เพราะพระบารมีของเสด็จพ่อที่ทรงชุบเลี้ยงลูกมา ไม่เช่นนั้นสร้อยดอกหมากคนนี้ก็อาจจะตายหรือกลายเป็นเด็กกำพร้าชาวไตเท่านั้นเพคะ
อืมเพราะเรามีวาสนาร่วมกัน และพ่อก็หวังว่า ถึงเจ้าจะมีเลือดเนื้อชาวไต แต่หัวใจคงจะเป็นชาวจีนอย่างพ่อด้วยความภาคภูมิใจนะสร้อยดอกหมากลูกพ่อ